ทางด้านยักษ์ เมื่อเดินทางไปถึงปางไม้ของพ่อเลี้ยงบรรลือ เขาก็รอจังหวะที่จะเอ่ยปากถามถึงของดีที่ตามหา พ่อเลี้ยงบรรลือจึงเล่าประวัติครอบครัวของตนให้ฟัง ตั้งแต่เมื่อครั้งที่ปู่ทวดของเขายังอยู่ เดิมทีตาคล้อยทำอาชีพอยู่ที่ปากฝาง มีลูกสาว3 คน ย่าของพ่อเลี้ยงบรรลือคือลูกสาวคนแรกที่แต่งงาน ออกเรือนมาอยู่ที่เมืองพิชัย วันหนึ่งตาคล้อยมาหาลูกสาว และเล่าว่าลูกสาวทั้งสองคนตายอย่างปริศนา อาจจะเป็นฝีมือปอบตาพวง ตาคล้อยจึงหนีมาพำนักอยู่ที่เมืองพิชัย เมื่อมาถึงตาคล้อยก็เข้มงวดมาก จ้างคนงานนับ10 คนมาเฝ้าเวรยาม และเป็นหูเป็นตาให้ ปู่และย่าของพ่อเลี้ยงบรรลือไม่ค่อยพอใจ คิดว่าตาคล้อยกลัวจนเกินเหตุ แต่ทว่าในกลางดึกคืนหนึ่ง ก็มีแขกไม่ได้รับเชิญมาเยือนถึงเรือนชาน เสียงเคาะประตูดังขึ้น ย่าของพ่อเลี้ยงบรรลือเปิดประตู พบว่าแขกที่มาหาเป็นชายแก่ผิวพรรณดี แกบอกแกชื่อตาพวง ตาพวงบอกให้ย่าไปปลุกตาคล้อย เมื่อตาคล้อยมาเห็นเข้า ก็สั่งลูกน้องจับตาพวงมัด และซ้อมจนสะบักสะบอม ตาคล้อยสั่งคนงานให้สุมไฟเพื่อที่จะเผาตาพวง ทางด้านของตาพวงที่มีความตายรออยู่ต่อหน้า กลับสงบนิ่งไม่หวั่นไหว พร้อมกับกล่าวขอโทษ ที่เป็นต้นเหตุให้ลูกสาวของตาคล้อยตาย ตาพวงพยายามสะกดปอบตนนั้น แต่ไม่อาจทัดทานมันได้ แกเตือนว่า เมื่อใดที่บ้านนี้มีลูกหลานเป็นผู้หญิง ให้ระวังเอาไว้ให้ดี มันจะกลับมาอย่างแน่นอน ก่อนจะมอบสิ่งหนึ่งไว้ให้ตาคล้อยไว้ป้องกันตัว เมื่อเล่าจบ ยักษ์นั้นก็หูผึ่งขึ้นมาทันที รีบถามต่อว่าของดีที่ว่าคืออะไร พ่อเลี้ยงบรรลือจึงเรียกช่อแก้ว ลูกสาวคนเดียวของเขาเข้ามา หญิงสาวปลดตะขอสร้อยและส่งให้ยักษ์ดู สิ่งนี้เรียกว่า พิสมร ยักษ์จึงถามต่อว่ามันคืออะไร พ่อเลี้ยงบรรลือจึงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า ตาคล้อยมอบสร้อยเส้นนี้ให้แก่คุณย่า และเขียนไว้ในพินัยกรรมว่า ให้ดูแลตะกรุดพิสมรให้ดี เมื่อใดมีลูกหลานเป็นผู้หญิง ก็ให้มอบตะกรุดให้แก่ลูกหลาน เดิมทีคุณย่าจะห้อยตะกรุดพิสมรไว้ตลอดเวลา เมื่อเมียของพ่อเลี้ยงบรรลือให้กำเนิดช่อแก้ว ย่าก็ยกตะกรุดเพื่อให้คุ้มครองช่อแก้ว แต่พ่อเลี้ยงบรรลือคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระ และวางตะกรุดพิสมรทิ้งไว้ไม่ได้สนใจ แต่แล้วคืนหนึ่งที่อากาศหนาวเย็น มันมาที่นี่ ตอนนั้นช่อแก้วอายุได้5 ขวบ ภรรยาของพ่อเลี้ยงบรรลือป่วยเป็นไข้นอนสมได้3 วัน ในคืนนั้น เขารู้สึกตัวและรู้ว่าภรรยาหายตัวไป เขาจึงเดินตามหา และเห็นภรรยายืนอยู่ตรงหน้าเตียงของช่อแก้ว เธอยิ้มและทำท่าทีเหมือนดีใจ ที่ได้จ้องมองร่างลูกสาวที่กำลังหลับ พ่อเลี้ยงบรรลือหลงดีใจ คิดว่าภรรยาดีขึ้นแล้ว จึงชวนกลับห้องนอน แต่ทว่าคนป่วยที่นอนซมมา3 วัน กลับมีร่างกายที่หนักอึ้ง เธอไล่พ่อเลี้ยงบรรลือออกไป พ่อเลี้ยงบรรลือได้แต่ยืนอึ้ง จนกระทั่งมันก้มหน้าลงไปมองหน้าช่อแก้วใกล้ๆ เมื่อได้สติ พ่อเลี้ยงบรรลือก็ลากตัวมันออกมา แต่ร่างของมันไม่ขยับแม้แต่น้อย คุณย่าจึงย่องมาด้านหลังและเอาตะกรุดพิสมัยคลุมทันที มันกรีดร้องอย่างโหยหวนและล้มลง ระหว่างที่พ่อเลี้ยงบรรลือตะโกนเรียกคนงานให้เข้ามาช่วย คุณย่าก็สะกิดแขนของเขาให้ดูที่หน้าต่าง ตรงแนวพุ่มไม้ใกล้โรงเก็บของ มีใครบางคนยืนอยู่ ผู้หญิงผมยาวที่สวมชุดสีดำ เมื่อพ่อเลี้ยงบรรลือเล่าจบ ช่อแก้วก็พูดขึ้นว่า ผู้หญิงชุดดำ แก้วเคยเห็น เธอยืนอยู่ข้างล่างนั่น ในวันที่คุณแม่ตาย พ่อเลี้ยงบรรลือกลัวว่ามันจะกลับมาอีกครั้ง จึงสั่งให้คนงานตัดต้นไม้ กิ่งไม้ จุดใดที่คิดว่ามันจะซ่อนตัวได้ เขากำจัดทั้งหมด ยักษ์ได้ฟังเรื่องราวจึงเล่าเหตุการณ์ของแย้มที่เกิดขึ้นเมื่อ5 ปีก่อนให้ฟัง และเอ่ยปากขอยืมตะกรุดพิสมัยจากพ่อเลี้ยงบรรลือ พ่อเลี้ยงบรรลือปฏิเสธทันที ของสิ่งนี้เป็นเพียงอย่างเดียวที่ปกป้องช่อแก้วได้ เขาไม่มีวันให้ตะกรุดห่างตัวช่อแก้วเด็ดขาด เมื่อโดนรบเร้า พ่อเลี้ยงบรรลือจึงลุกหนีออกจากวงสนทนา ทิ้งช่อแก้วและยักษ์พูดคุยกันเพียงสองคน ยักษ์จึงอ้อนวอนช่อแก้วอีกครั้ง โดยเล่าเหตุการณ์ของน้ำเพชรที่กำลังตกเป็นเป้าหมายของมันอยู่ในตอนนี้ให้ฟัง ขณะที่กำลังเล่า เทวินก็เดินทางมาถึงปางไม้ และได้เล่าเหตุการณ์ปัจจุบันให้ฟัง ว่าทุกคนรอยักษ์อยู่ที่อุตรดิตถ์รวมถึงหยาดด้วย ยักษ์จึงต่อว่าจ่ามหันต์ว่าไปลากหยาดมาทำไม เทวินจึงตอบว่า แกควรจะขอบคุณจ่ามหันต์นะที่พาหยาดมา เพราะคนที่สัมผัสได้ว่ามันกำลังมา และบอกจ่ามหันต์ไปช่วยน้ำเพชรออกจากโรงแรมได้ทันก็คือหยาด ถ้าไม่มีน้องสาวเอ็ง ป่านนี้น้ำเพชรโดนมันสิงไปแล้ว ยักษ์ได้ฟังก็สงบลง เทวินจึงพูดต่อว่า สิ่งที่น่าเป็นห่วงตอนนี้คือ นายชลศักดิ์เจ้าของร้านยา ให้เบอร์ร้านมาและบอกว่า ถ้าถึงปางไม้ให้โทรไปรายงานข่าว จะมีคนรอรับสายตลอดเวลา แต่ว่าฉันติดต่อใครไม่ได้มา12 ชั่วโมงแล้ว ฉันว่าต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ ยักษ์กระวนกระวายหนัก เขายกหูและกดโทรศัพท์ซ้ำๆวนอยู่อย่างนั้นจนเกือบค่ำ และแล้วสิ่งที่เขารอคอยก็เป็นผล เสียงตอบรับจากปลายสายดังขึ้น พี่ยักษ์ พี่ยักษ์ใช่ไหม ยักษ์ได้ยินเสียงหยาดก็ดีใจมาก แต่ไม่ทันที่หยาดจะได้คุยอะไรกับยักษ์มาก จ่ามหันต์ก็หยิบโทรศัพท์ไป และถามยักษ์ว่า ยักษ์ เอ็งบอกข้าทีว่าเครื่องรางนั้นมีอยู่จริง ยักษ์ตอบว่า มีสิลุง ฉันเจอแล้ว ถ้างั้นเอ็งก็รีบเอามาสิวะ จ่ามหันต์พูด ยักษ์ได้แต่กระซิบเบาๆว่า ฉันพยายามอยู่ แต่เจ้าของเขาไม่ให้ยืมนี่สิ จ่ามหันต์สวนกลับทันที ข้าไม่สนโว้ย เอ็งทำยังไงก็ได้ เอาเครื่องรางนั้นมาที่นี่เดี๋ยวนี้ เพชรโดนมันสิงแล้ว พูดจบจ่ามหันต์ก็วางสายไป ยักษ์ได้ยินดังนี้ถึงกับสติหลุด ไม่น่าพาน้ำเพชรมาเกี่ยวข้องด้วยเลย